สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ แล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่า หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย โดยที่จะเน้นเป็นมือถือราคาถูก แล้วก็โปรดีๆ เพื่อที่ท่านจะได้เป็นข้อมูลในการซื้อนะครับ หรือว่าท่านอยากจะดูโปรมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ รวมไปถึงการแกะกล่องรีวิวด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ถ้าหามาได้ก็จะนำมาแกะกล่องให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูการลดราคาของมือถือ Oppo นะครับเป็นรุ่น A16 ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับ oppo a16 ถือว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ แล้วก็มีความสวยงามนะครับในเรื่องของสเปคก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้ผมสรุปราคาล่าสุดมาให้นะครับเป็นราคาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแบบนี้ มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจ มีราคาใหม่ๆ มาอัปเดตให้มาให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าท่านใดกำลังสนใจนะครับอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งโดยที่มีงบประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับสำหรับ oppo a16 รุ่นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์หรือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านได้นะครับซึ่งหน้าจอก็ใหญ่กล้องถ่ายรูปก็สวยนะครับถ้าท่านอยากจะดูการแกะกล่องรีวิวแบบละเอียดนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้ในช่องของเราเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน ซึ่งก็จะเป็นราคาสำหรับช่วงปลายเดือนแบบนี้นะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับก็มีมาให้ดูหลายร้านเดี๋ยวท่านดูไปเรื่อยๆนะครับชอบร้านไหนหรือว่าอยากจะสั่งซื้อร้านไหน ผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งกันนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการสั่งซื้อสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Oppo Official นะครับเป็นของร้าน Lastmore Oppo A16 รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 GB นะครับหน้าจอ 6.52 นิ้ว แบต 5,000 กล้องหลัง 3 ตัวนะครับตัวเครื่องรับประกันศูนย์ 1 ปีเต็ม ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละประมาณ 998 บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือก 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนร้านที่ 2 แรม 4 ROM 64 เหมือนกันนะครับ Oppo A16 จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada นะครับจากราคาปกติ 5,999 บาท ลดราคาเหลือ 5,490 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินนะครับเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ด้วย ท่านใดที่อยากจะซื้อร้านนี้นะครับสำหรับรุ่น RAM 4 ROM 64 5,490 บาท สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ปิดท้ายกันที่รุ่น RAM 3 ROM 32 นะครับตัวนี้ราคาก็จะถูกลงมาค่อนข้างเยอะสำหรับ Oppo A16 นะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Oppo Official เหมือนกัน จากราคาปกติ 4,999 บาทนะครับลดเหลือ 4,699 บาท ซึ่งวิธีการชำระเงินเราก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อน 3 เดือนนะครับจ่ายเดือนละประมาณ 1,566 บาทต่อเดือนสำหรับสีมี 2 สีนะครับสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้เหมือนกันภายใน 15 วันนะครับมีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็นรุ่น RAM 4 หรือว่ารุ่น RAM 3 นะครับราคาก็ถือว่าต่างกันอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับท่านชอบแบบไหนมีงบเท่าไหร่สามารถเลือกซื้อได้ นี่เป็นร้านที่ผมได้นำมาให้ดูนะครับจากทางด้าน Lazada เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกสำหรับ Oppo A16 RAM 4 ROM 64 GB เครื่องศูนย์ไทยนะครับประกันเต็มปี จากราคาปกติ 6,999 บาทนะครับลดเหลือ 5,399 บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้ 10 เดือนเลยนะครับจ่ายเดือนละประมาณ 539 บาทต่อเดือนประมาณนี้ แล้วเขาก็ยังมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นก็จะเหลือเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้น หรือว่ารับเงินคืนได้ถึง 500 คอยนะครับใช้โค้ดตรงกรอบสีส้มๆนะครับเหลือ 4,799 บาท ก็ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆสำหรับร้านนี้ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับแรม3 ROM 32 นะครับ Oppo A16 เหมือนกัน จากราคาปกติ 4,999 บาทนะครับลดเหลือ 4,799 บาท แล้วถ้าท่านใช้โค้ดนะครับตรงกรอบสีดำๆตัวหนังสือสีเหลืองนะครับก็จะเหลือ 4,079 บาท ซึ่งก็น่าจะเป็นร้านที่ลดราคาเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่แอปที่ 3 หรือว่าร้านที่ 3 นะครับสำหรับ JD Central Oppo A16 RAM 4 ROM 64 นะครับร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทาง Oppo ขายอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับมีของแถมให้ด้วยมูลค่า 699 บาท ซึ่งวิธีการชำระเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผ่อน 0% ได้ 10 เดือน จ่ายเดือนละประมาณ 600 บาท มีให้เลือก 2 สี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ JD Central ปิดท้ายกันที่รุ่น RAM 3 ROM 32 นะครับ Oppo A16 ขายอยู่ที่ 4,999 บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ 4 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,250 บาทต่อเดือนประมาณนี้สำหรับสีมี 2 สีให้เราเลือกนะครับท่านใดที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ JD Central นะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับเครื่องเปล่าของ Oppo A16 ราคาก็ถือว่าลดให้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับหรือว่าท่านที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Oppo นะครับมีงบประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ก็สามารถเลือกรุ่นนี้ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เราไปดูกันที่ค่ายแรกนะครับเป็นของค่าย True Move H Oppo A16 รุ่นนี้ RAM 4 ROM 64 นะครับโดยที่เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,699 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 1,407 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มต้นดูกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 1,407 บาทนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,490 มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตโปรนี้ให้มาใช้ทั้งหมด 50 กิกนะครับส่วนค่าโทร 300 นาที ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 599 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,407 บาทเหมือนกัน ค่าเน็ตล่วงหน้าก็เท่ากันนะครับ 1,490 สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้งหมด 20 กิกนะครับส่วนค่าโทร 300 นาที แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนถูกที่สุดนะครับเดือนละ 499 บาทต่อเดือน ก็ซื้อได้ราคา 2,789 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตโปรนี้ให้มาใช้แค่ 10 กิกเท่านั้นนะครับที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกส่วนค่าโทรก็ 200 นาที ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสำหรับ oppo a16 ของค่าย True นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ True ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับค่าย dtac นะครับ oppo a16 มีให้เลือก 2 สี รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิลสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา 1,190 บาท แล้วก็ถ้าซื้อวันนี้เขามี voucher มูลค่า 200 บาทให้ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เลือกก็จะมีดังนี้สำหรับโปรแรกนะครับก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 1,190 นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ 2,190 บาท ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 1,790 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 2,290 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 499 นะครับโปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 2,290 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 300 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ 2,590 บาท ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญา ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสำหรับ oppo a16 นะครับเริ่มต้น 1,190 บาท จากทางด้านค่าย dtac นะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย AIS Oppo A16 RAM 4 ROM 64 GB นะครับซึ่งก็จะมีให้เลือก 2 สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 999 บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนเป็นโปร AIS Hot Deal นะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 2,689 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ก็จะประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทประมาณนี้ไม่แพงนะครับสำหรับค่าเน็ตล่วงหน้าของเขา ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้โดยตรง หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Oppo A16 นะครับมือถือรุ่นใหม่สเปคโดนใจนะครับที่วันนี้ผมสรุปทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน ท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ